บทที่500ศึกภายในตระกูลใหญ่ อี้เหวินเกาหยางเลิกคิ้วขึ้นพลางพูดอย่างไม่พอใจ คุณต้องการจะพูดอะไร ชายวัยกลางคนจ้องไปที่หยูเหวินวูซึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยสายตาอาฆาต แล้วกัดฟันพูด กิจการที่ถูกควบคุมโดยตระกูลหวงและตระกูลเย่ล้วนอยู่ในความรับผิดชอบของคุณใช่ไหม คนอื่นๆต่างก็ประหลาดใจแม้ว่าพวกเขาจะได้ข่าวมาแล้ว ได้รู้ตั้งนานแล้วว่ากิจการที่ถูกควบคุมทั้งหมดอยู่ในความรับผิดชอบของหยูเหวินวู หยูเหวินวูเป็นบุตรชายของอี้เหวินเกาหยาง และยังเป็นทายาทของตระกูลว่าที่ผู้นำในอนาคตด้วย ใครจะกล้าชี้ให้เห็นต่อหน้าผู้คนว่าการสูญเสียของตระกูลล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับหยูเหวินวูโดยตรง มีเพียงชายวัยกลางคนผู้นี้เท่านั้นที่กล้าพูดต่อหน้าผู้คน เห็นได้ชัดว่าเขาพุ่งเป้ามาที่หยูเหวินวูโดยเฉพาะ แต่เมื่อนึกถึงข่าวลืออื่นๆเกี่ยวกับตระกูลอี้เหวินในวันนี้ พวกเขาก็สามารถเข้าใจได้ ชายวัยกลางคนไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเป็นลูกพี่ลูกน้องของอี้เหวินเกาหยาง ซึ่งภรรยาและลูกชายคนเดียวของเขาถูกลอบสังหารเมื่อคืนนี้ ปัจจุบันมีเพียงสองกลุ่มนี้ในตระกูลอี้เหวิน แต่หลายปีที่ผ่านมา อี้เหวินเกาเจิ้นไม่เคยมีแนวโน้มที่จะต่อสู้แย่งชิงอำนาจ เขาทำตัวเงียบๆอย่างมาก นั่นคือเหตุผลที่ตระกูลอี้เหวินอยู่ภายใต้การควบคุมของอี้เหวินเกาหยางมาโดยตลอด คืนที่ผ่านมาภรรยาและลูกชายของอี้เหวินเกาเจิ้นถูกลอบสังหาร และมีข่าวแพร่สะพัดว่าเป็นฝีมือของหยูเหวินวู เขาคลุ้มคลั่งด้วยความโกรธ ดังนั้นจึงพุ่งเป้าโจมตีไปที่อี้เหวินเกาหยางสองพ่อลูก คุณลุงท่านพูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอครับ ผมต้องรับผิดชอบต่อกิจการที่ถูกควบคุม แต่เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการสมรู้ร่วมคิด เป็นแผนการร้ายที่พุ่งเป้ามาที่ผม ท่านไม่รู้เหรอ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะมาทะเลาะกันภายใน แต่ต้องหาทางแก้ไขวิกฤตของตระกูลอี้เหวินก่อน เมื่อวิกฤตของตระกูลคลี่คลายถ้าท่านอยากให้ผมรับผิดชอบผมจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว ในเวลานี้หยูเหวินวูลุกยืนขึ้นแล้วพูดโดยข่มความโกรธไว้ ในฐานะทายาทของตระกูลการถูกอี้เหวินเกาเจิ้นวิพากษ์วิจารณ์ต่อหน้าผู้คน หากเขายังไม่ลุกยืนขึ้นมาชื่อเสียงและบารมีของเขาในตระกูลต้องถูกโจมตีอย่างหนักแน่นอน อี้เหวินเกาหยางเอ่ยปากพูดว่าหยูเหวินวูพูดได้ถูกต้อง ครั้งนี้เป็นแผนการร้ายที่เล็งเป้ามาที่เขาอย่างชัดเจน สิ่งที่พวกเราต้องทำในตอนนี้คือรวมตัวทั้งตระกูลเพื่อต่อสู้กับศัตรูอย่างพร้อมเพรียงกัน ความขัดแย้งภายในมีแต่จะทำให้ความแข็งแกร่งของตระกูลอ่อนแอลง ตรงกันข้ามยังเป็นการให้โอกาสศัตรูอีกด้วย ก่อนที่อี้เหวินเกาหยางจะพูดจบอี้เหวินเกาเจิ้นก็ตบมือลงบนโต๊ะแล้วลุกขึ้นยืนพูดอย่างโกรธเคือง เรื่องบางเรื่องก็ทนได้แต่บางเรื่องผมทนไม่ได้ เรื่องที่หยูเหวินวูพยายามลอบสังหารภรรยาและลูกผมจะอธิบายยังไง ถ้าคุณอธิบายไม่ได้วันนี้ต่อให้ตระกูลอี้เหวินล่มสลาย ผมก็จะไม่ปล่อยคุณไป อี้เหวินเกาเจิ้นดวงตาแดงก่ำคำรามด้วยความโกรธ ทุกคนต่างตกตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นเขาในด้านนี้ อี้เหวินเกาเจิ้น อี้เหวินเกาหยางตวาดใส่ ผมบอกแล้วไงว่าถ้ามีปัญหาอะไร ให้จัดการกับศัตรูก่อนแล้วค่อยมาว่ากันทีหลัง ผมไม่ได้ทะเลาะกับคุณมาหลายปีแล้ว หรือคุณคิดว่าผมรังแกง่ายหรือเปล่า ภรรยาและลูกชายของผมถูกฆ่าตายเมื่อคืนนี้ หลักฐานทั้งหมดชี้ไปที่ลูกชายของคุณ ในฐานะผู้นำแต่คุณกลับเพิกเฉย ชีวิตภรรยาและลูกชายของผมยังเทียบไม่ได้กับการสูญเสียผลประโยชน์ของตระกูลอีกหรือ อี้เหวินเกาเจิ้นคำรามออกมาดวงตาทั้งสองสีแดงเลือดเต็มไปด้วยความมุ่งร้าย อี้เหวินเกาหยางสูดหายใจเข้าลึกๆ พยายามควบคุมความโกรธของตัวเองให้ดีที่สุด พูดด้วยเสียงต่ำ ไม่ใช่ว่าการตายของภรรยาและลูกชายของคุณไม่สำคัญ แต่ตอนนี้ตระกูลเรากำลังถูกศัตรูขนาบทั้งหน้าหลัง ตกอยู่ในอันตราย ตระกูลหวงและตระกูลเย่ได้จับตามองตระกูลเราตั้งนานแล้ว หากไม่สามารถแก้ไขวิกฤตได้โดยเร็วที่สุด เกรงว่าตระกูลอี้เหวินจะล่มสลายลงทั้งหมด คนตายก็ตายไปแล้วสิ่งเดียวที่พวกเราทำได้คือค้นหาความจริง ค้นหาฆาตกรล้างแค้นให้พวกเขา แต่เงื่อนไขข้อแรกก็คือพวกเราต้องผ่านวิกฤตของตระกูลนี้ให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะกลายเป็นความว่างเปล่า คุณต้องใจเย็นๆก่อนเมื่อวิกฤตคลี่คลายผมจะมีคำอธิบายให้คุณแน่นอน อี้เหวินเกาหยางพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ตอนนี้กิจการของตระกูลได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง หากการหยุดยั้งความเสียหายไม่ทันเวลา ภายในตระกูลทุกคนจะมีใจตื่นกลัวไม่เป็นสุขแน่นอน แม้แต่พนักงานบริษัทของตระกูลก็จะไม่เหลือ ในเวลานั้นตระกูลอี้เหวินก็จะเหลือเพียงเปลือกนอกที่ว่างเปล่าจริงๆ ไม่ได้ อเหวินเกาเจิ้นยืนกรานส่ายหน้าพลางพูดว่า ต้องมีคำชี้แจงให้ผมเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นใครก็อย่าคิดจะอยู่อย่างมีความสุขเลย คุณ อี้เหวินเกาหยางโกรธมากชี้มาที่อี้เหวินเกาเจิ้นแต่พูดอะไรไม่ออกสักคำ ผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็กัดฟันถามว่า คุณอยากพูดเรื่องอะไรกันแน่ ปลดหยูเหวินวูออกจากตำแหน่งหาทายาทคนใหม่ อี้เหวินเกาเจิ้นพูดอย่างเย็นชา ทุกคนล้วนมีสีหน้าตกใจอี้เหวินเกาเจิ้นบังคับให้อี้เหวินเกาหยางหาทายาทคนใหม่ในเวลานี้ หยูเหวินวูก็ตกตะลึงเช่นกันเขารีบตอบและพูดอย่างโกรธเคืองว่า คุณลุงคุณอยากจะขับไล่ผมออกจากตำแหน่งทายาทขนาดนี้เลยเหรอ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าภรรยาและลูกของฉันจะตายในกำมือนายหรือเปล่า ลำพังแค่นายก็สร้างปัญหาให้ตระกูลเรามามากมายนักต่อนัก การปลดนายออกจากตำแหน่งทายาทไม่ทราบว่ามีปัญหาตรงไหน อี้เหวินเกาเจิ้นคาดคั้นถาม ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าเขา หยูเหวินวูพูดอย่างโกรธเคือง ส่วนการควบคุมกิจการของตระกูล เห็นได้ชัดว่าเป็นแผนร้ายที่พุ่งเป้ามาที่ผม เป็นเรื่องที่แม้แต่คนโง่ก็ยังมองออก อย่าบอกนะว่าคุณมองไม่ออก ประโยคนี้ไม่มีความเกรงใจเลยแม้แต่นิดเดียว แต่อี้เหวินเกาเจิ้นไม่สนใจเขาพูดอย่างเย็นชาว่า นายก็บอกแล้วว่ามันเป็นแผนร้ายที่พุ่งเป้ามาที่นาย ดังนั้นจึงยิ่งยืนยันได้ว่าวิกฤตที่ตระกูลกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ทั้งหมดเป็นเพราะแกคนเดียว ในเมื่อเป็นเช่นนี้แกยังจะมีคุณสมบัติอะไรที่จะรับหน้าที่เป็นทายาทต่อไปได้อีกหรือ หยูเหวินวูกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นอี้เหวินเกาหยางก็พูดขึ้นมาว่า ตกลงผมรับปากคุณว่าจะปลดเขาออกจากตำแหน่งทายาทซะ คำพูดของเขาทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งไปทันทีที่พูดออกมา แม้แต่อี้เหวินเกาเจิ้นก็ยังตกตะลึง ตอนที่เขาบังคับให้อี้เหวินเกาหยางปลดหยูเหวินวูออกจากตำแหน่งต่อหน้าผู้คน เขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักแต่คิดไม่ถึงเลยว่าอี้เหวินเกาหยางจะตอบตกลง จริงๆ หยูเหวินวูยิ่งรู้สึกแปลกใจมาก หลังจากนิ่งไปชั่วครู่ก็พูดอย่างโกรธเคือง ทำไมคุณถึงปลดผมออกจากตำแหน่งทายาท สิ่งที่เกิดขึ้นกับตระกูลอี้เหวินทั้งหมดในครั้งนี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นแผนร้ายที่พุ่งเป้ามาที่ผม หรือว่าเป็นเพราะว่าผมตกเป็นเป้าหมาย จึงต้องแบกรับผลที่ตามมาทั้งหมด ในเมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าขอเพียงมีคนถูกใส่ร้าย และนำความเสียหายมาสู่วงตระกูล คนผู้นั้นก็จะต้องถูกลงโทษ ถ้าหากคิดเช่นนี้จริงๆ พวกคุณกล้ารับประกันไหมว่า พวกคุณจะไม่นำความเสียหายมาสู่วงตระกูลในอนาคต หยูเหวินวูคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว กวาดสายตามองไปยังผู้คน ดวงตาทั้งคู่แดงก่ำด้วยความหวาดกลัว อี้เหวินเกาหยางพูดอย่างโกรธเกรี้ยว หุบปากซะ หยูเหวินวูรู้สึกคับข้องใจและโกรธมาก แต่พ่อของเขาเคยบอกว่า ถ้าเขายังคงโต้แย้งต่อหน้าผู้คน เกรงว่าเขาจะตกที่นั่งลำบากในตระกูลอี้เหวินเมื่อไม่เป็นที่โปรดปราน ตอนนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าจะแก้ปัญหาที่ทางวงตระกูลพบเจอได้ยังไง อี้เหวินเกาหยางถามอี้เหวินเกาเจิ้นด้วยสีหน้าราบเรียบ